Xin chào สวัสดีเป็นภาษาเวียดนามค่ะ วันนี้ช่อง Teacher Kingkaew พาทุกคนมาเที่ยวเมืองดานัง ประเทศเวียดนามค่ะ เที่ยวบนยอดเขาบานาฮิล เมืองสวย feel ยุโรป เห็นอากาศดีๆแบบนี้นะคะ จริงๆ คืออากาศหนาวมากๆเลยค่ะ ยิ่งช่วงกลางคืนนะคะ จะยิ่งหนาวค่ะ โดยประวัติความเป็นมาของที่นี่นะคะ ก็คือถูกสร้างโดยชาวฝรั่งเศสในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ค่ะ โดยเข้ามาทำสงครามในเวียดนาม แล้วต้องการหนีอากาศร้อนๆ ขึ้นมาสร้างที่พักตากอากาศบนยอดเขา ก่อนที่นี่นะคะจะถูกทิ้งร้าง แล้วก็ได้รับการพัฒนาใหม่ จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะ แอบกระซิบนะคะว่ามาเที่ยววันเดียวเนี่ยไม่พอจริงๆนะคะ อย่างน้อยเนี่ยต้องมานอนสักสองคืนค่ะ ที่นี่คือสวย อันนี้เป็นวิวขึ้นกระเช้าลอยฟ้ามานะคะ เป็นเส้นทางที่ยาวที่สุดในโลก เสียวแต่ก็สวยสุดๆไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องเล่นในสวนสนุกนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย